ได้เลยครับ
โอเค
เอาเวิร์กพอยต์นิดนึงนะคะ
หนูจับไว้เลยก็ได้จับไว้จับไว้เออ
เออ
อ้าววิน
ครับ
พี่รบกวนถามเรื่องดราม่าที่มันเกิดขึ้นใน fan meet ตรงนั้นเป็นยังไงบ้าง
ครับผม คือจริงๆเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยทางค่ายก็ได้มีการชี้แจงไปทั้งหมดแล้วครับผมก็เป็นไปตามที่ค่ายชี้แจง
อืม อืม คือในส่วนตัวเราก็เคลียร์ชัดไปแล้วใช่ไหม
ใช่ก็คือตามที่เพราะว่าก่อนที่เราจะมีการชี้แจงไปเนี่ยเราก็มีการประชุมปรึกษากันเรียบร้อยแล้วครับว่ามันเป็นไป
อืม อืม
อืม
ตามนั้นทั้งหมดครับผม
อืม
เออ
ส่วนตัวเราค่อนข้างแบบนอยหรือว่าซีเรียสกับประเด็นที่มันเกิดขึ้นไหม
เออเครียดไหมกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ก็ซีเรียสครับซีเรียสแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่า เราก็พยายามทำให้ทุกงานให้เต็มที่ที่สุดอยู่แล้วครับผมก็ถือว่างานหน้าๆเราก็จะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับพัฒนาตัวเอง
อืม เพราะ เพราะพอจบจากแฟน meet ก็มี fan meet ต่อใช่ไหม
จบกับแฟนใช่ครับก็มี fan meet ต่อใช่ครับผมแล้วก็
อ่า เป็น fan meet เดี่ยวด้วย
ใช่ fan meet เดี่ยวครับที่ผ่านมาล่าสุดก็มี fan meet ที่ fan meet เดี่ยวที่อินโดไปครับผมต้องบอกว่าขอบคุณแฟนๆมากๆเลยเพราะว่าแฟนๆน่ารักมากแล้วก็
อืม
ตื่นเต้นมากๆกับโชว์นั้นแล้วเราก็พยายามแบบสร้างสรรค์โชว์ใหม่ๆที่แฟนๆยังไม่เคยเห็นเราโชว์ที่ไหนมาก่อนด้วยครับ
ไปเรื่องเลย
อ่ะ
นาทีเรื่องเลย
อ่ะไม่ อ่ะขอถามอีกอย่างหนึ่งคือล่าสุดก็มีคนจับผิดรูปพี่มิ
ครับ
ที่มินลงรูปแล้วแบบว่า
นพิชยาแล้วก็
รูปที่เขาลงไม่ชัด
เบอร์เบอร์แล้วมันเหมือน
ครับ
คนก็เลยเอาหน้าเราไปเทียบกับเงา
คล้ายๆ
หรอครับ
ว่าดูเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ เงาเหมือนเงาเออเงาเหมือนน้องวิน
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ไม่รู้เรื่องเลยครับไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้
เออ
อย่าง
เรื่องเลย
วินเองได้เห็นภาพนั้นไหม
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็น
ไม่เห็นเลยครับไม่เห็นไม่รู้
คือมีแบบว่ามีคนไปแบบคอมเมนต์ว่าแบบเอ๊ะใช่น้องวินหรือเปล่าจิ้น
เราเอ้ยหรือเปล่
หรอ
อะไรอย่างงี้
า
หรอไม่ใช่ครับ
เออ ไม่ใช่เนาะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ซีเรียสไหมคะแบบว่าพอคนแบบเอ๊ะเข้าใจผิดว่าเอ้ยหรือว่าเออ
คนไปถามเยอะมากเลยว่าใช่วินหรือเปล่า
อ๋อ
ว่าหนุ่มนิรนามของพี่มินเป็น
ใช่วินหรือเปล่า
ไม่
วิน
อันเนี้ย
ซีเรียสเลย
เออเออเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหม
อ๋อ
เนี่ยเหมือนอยู่นะ
เหมือนไหม
โอ้หน้าได้
<laughs>
เอาเหมือนอยู่นะ
เหมือนไหม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลยครับ
เอารู้สึกไงว่าคนท้าเป็นเราเยอะมาก
เออ
จริงเหรอวันนี้ผมยังไม่รู้เลยนะครับ
ไม่ในคอมเมนต์แบบมีบอกเฮ้ยวินวินเป็น
ก็
เออ
ทวินอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออวินแน่เลยวินแน่เลย
ก็บอกว่าไม่ใช่นะตอนนี้
โอเคสบายใจได้เนาะ
ครับผมครับผมไม่ใช่
เออ เอาแล้วสถานะของเราล่ะคะยังไง
ว่างครับ
เออ
เปิดรับไหมคะ
ครับผม อะไรนะ
เปิดรับไหม
พี่ก็ว่างพี่ก็บอกพี่ก็ว่าง
เปิดใจ
พี่ว่างเหมือนกันเหรอ
เออ
เหมือนกันเขาว่าเหมือนกัน
เออ
แล้ววันเกิดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
วันเกิดที่ผ่านมาก็มีไปทำบุญกับแฟนๆครับที่ชัยภูมิครับผมก็เป็นการเขาเรียกว่าถวายพระที่เราได้มีการหล่อในปีที่แล้วไปแล้วอันนี้ก็เป็นพิธีถวายครับก็โหดีใจมากๆดีใจที่คือไกลมากๆแต่ไม่คิดว่าแฟนๆจะมาร่วมกันทำบุญเยอะขนาดนี้ครับดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกอนุโมทนาบุญกับแฟนๆทุกคนมากๆเลยครับ
อืม อ่า อืม อืม
อย่างวินเองทำไมเลือกเป็นวัดนั้นนะครับ
เพราะว่าจริงๆคือตอนแรกผมหานานมาก
เออ
เออ
ผมหาวัดที่ยังต้องบอกว่าไม่ค่อยเจริญเดี๋ยวคนยังเข้าถึงไม่ค่อยมากอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พยายามหาวัดแล้วจนมาคนแนะนำวัดนี้มาเราก็รู้สึกยังขาดแคลนหลายๆอย่างก็เลยเลือกวัดนี้
อืม
แฟนๆก็ตามไป
เห็นว่ามี
ใช่แฟนๆก็ตามไปถึงที่ชัยภูมิครับวัดโนนหัวช้าง
มียอดทำบุญเป็นยอดกฐินด้วยเนาะได้เงินประมาณจำนวนเท่าไหร่
ใช่ครับ เห็นประมาณ200,000กว่า
เออ
200,000กว่าครับผมก็อนุโมทนาบุญครับ
ซึ่งเอาไปทำอะไรบ้าง
ซึ่งเอาไปจริงๆตรงนั้นน่ะผมมีสร้างเป็นโรงครัวมีห้องน้ำเพิ่มให้ครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวลองดูว่า พอที่จะเป็นโปรเจกต์อะไรได้ต่อบ้าง
เออเราซื้อให้ตัวเองบ้างครับปีนี้
ซื้ออะไรให้ตัวเองบ้าง
ให้ตัวเองบ้าง
ยังเลยยัง
อ้าวยังไม่ซื้ออีกเหรอ
ไม่ได้ซื้อเลยครับ
ตั้งใจไว้ไหมครับว่าจะซื้ออะไร
อยากได้อะไรเออ
อยากได้อะไรเคยบอกไปแล้วว่าข้อมือโล่งมาก
อ้าวยังไม่ซื้ออีกเหรอ
ยังไม่ได้ซื้อเลยครับเก็บตังค์อยู่ครับ
อืมอุ้ย
เก็บตังค์อยู่
ยังต้องเก็บอีกเหรอระดับวินยังต้องเก็บเหรอ
เก็บครับ
หรือว่าเราจะแจ้งพี่ไบร์ทไปว่าเออเนี่ยข้อมือมัน
เออข้อมือ
ก็
ว่าง
มันโล่งแจ้งไบรท์
ผมส่งผ่านไปหลายสื่อมากแล้วนะฮะไม่รู้ว่าถึงเขาหรือยังเนี่ยครับ
ๆจริงๆมันต้องระบุชัดเจนไปเลย
เออ
เออว่าพี่ไปซื้อให้หน่อยครับอย่างเงี้ยเออ
ไงเขาจะได้แบบว่าอ๋อถึงเรา
เออ
ชัดเจนกันไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียมารยาท
เอ
เรา
เออ
อ
ก็โปรยๆไปก่อน
เออแล้วข้อมือมีมันยาวเท่าไหร่มันกว้างเท่าไหร่เขาจะได้กะถูก
ประมาณไซส์16 17
เออ
ก็ระบุไปเลยดีกว่าขนาดนี้แล้วครับผมล้อเล่น
เอออ่ะบอกเขาเลยค่ะ
ไม่จริงๆอะไรก็ได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้ครับอะไรก็ได้
ไม่แต่
เออ
อะไรก็ได้แต่ข้อมือโล่งเลย
บอกว่า
ไซส์อะไรไซส์อะไรไซส์อะไรข้อมือ
ฮะ 16 17
ไปอะไรคะ
อ๋อ
แน่นอน
เออ
แต่เขายังไม่ได้ให้ของขวัญ
ยังไม่ได้ให้ครับยังไม่ให้คือเขาเดินทางเยอะด้วยเราก็เดินทาง
อ๋อ
เออ
เยอะด้วยก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสแบบได้มาเจอกันเลย
เออ
เดี๋ยวนะคือว่า
แต่เราให้ของเขาไปแล้วใช่ไหมวันเกิดเขา
ให้ไปแล้วครับ
เออเห็นบอกว่าจริง
เอออันนี้คือฝากทวงกลับ
อะไรนะ
ฝากทวงของขวัญกลับ
เห็นบอกว่า
ไม่หรอกก็รอว่างก็ค่อยให้ก็ได้ครับ
เออเห็นบอกว่าของขวัญที่เราให้เขาก็คือไม่ธรรมดา
เออ
limited อยู่
ใช่คือที่ให้ช้าเนี่ยเพราะว่ารอเขาเลือกของคือผมก็ทักไปถามนานมากแล้วว่าแบบสรุปอยากได้อะไรอยากได้อะไรอะไรเงี้ยก็เลยรอเขาพอเขารู้แล้วว่าอยากได้อะไรก็จัดให้
อืม
โอ้ยถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ไปเลือกเลยก็ส่งให้เขาเลย
อะไรนะ
เราก็ไปเลือกมาเลยแล้ว
ไม่กลัวแบบเขาไม่ชอบไงก็เลยแบบเอาที่เขาชอบเลยดีกว่า
ไม่หมายถึงที่
หมายถึงของขวัญเราอ่ะเราก็ไปเลือกเลยแล้วเราก็ส่งไปให้เขาเลย
เอาของขวัญผมอ๋อ
อ่ะโอนกลับไปด้วยเนอะ
อ๋อ
ซื้อแล้ว
โอน
ใช่เหรอ
กระดาษโอนจ่ายด้วยเออแต่ก็
จริงเหรอ
ซื้ออะไรก็ได้แหละอันนั้น
เออ
เออ
มันแพงด้วยครับมันแพงเกินแพงเกิน
อืม แต่ก็แค่รออยู่
แพงเกิน
อ่ะ
อ่ะ
แต่ว่างอยู่อ่ะ
รอยังไงนะรอยังไงนะรอยังไงนะ
โชว์ข้อมืออีกทีโชว์ข้อมืออีกทีไซส์16
เออ
อะรอยังไงนะเออ
ได้ 16เนาะได้16เออ
อุ้ยโล่งจัง
เผลอๆแบบเผลอ
ข้อมือเราโล่งจังอย่างเงี้ย
เออ
เพราะมึงล้นจังเออ
ๆเออโอเค
เออ
โอเคค่
โอเคค่ะขอบ
โอเคครับ
ะ
คุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ